สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เจอกันกับช่องขวัญหนึ่ง Cooking อีกแล้วนะคะ มื้อนี้ขวัญก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากเพื่อนๆนะคะนั่นก็คือเมนูลาบหมูขมค่ะ
ว้าวอร่อยครับ
เอาใจคนที่บ่กินเนื้องัวนะคะ แต่หั้นอยากกินลาบขมๆค่ะ ป่ะไปเฮ็ดกันค่ะเพื่อนๆ เติมน้ำเปล่าลงไปในกระทะนะคะ พอน้ำร้อนแล้วก็ใส่เกลือใส่รสดีลงไปค่ะ แล้วก็นำเนื้อหมูสันคอนะคะ ที่เราหั่นสับไว้ค่ะ ขวัญจะเลือกใช้ส่วนสันคอนะคะ เพราะว่ามันจะมีมันแทรกมานิดนึง แล้วก็ส่วนเนื้อของเขาอาจจะนุ่ม บ่หยาบค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เนื้อสันคอนี่เอามาเฮ็ดลาบนี่สุดยอดอีหลีเพื่อนๆ แล้วเราก็คนคั่วไปเรื่อยๆนะคะ ให้เข้าเครื่องดีกับเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไป เพื่อให้หมูของเราสุกค่ะ รวนไปเรื่อยๆเพื่อนๆ อย่ากินหมูดิบเด้อค่ะ มันอันตรายต่อสุขภาพ ทั้งพยาธิและโรคหูดับนี่อันตรายอีหลีค่ะ ขวัญบ่แนะนำให้กินดิบนะคะ ต่อให้เป็นก้อยมะนาวอะไรต่างๆนี่ก็บ่ควรกินค่ะ อันตรายค่ะ รักษาสุขภาพให้เราให้มันดีดีกว่าเนาะค่ะเพื่อนๆ ขวัญก็จะรวนใส่รากผักชีนำเด้อเพื่อนๆ เพื่อให้มันหอมกลมกล่อมนะคะ บ่คาวค่ะ บางหม้องเพิ่นก็จะรวนใส่ตะไคร้หรือข่านำก็ได้ค่ะ แต่ว่าขวัญมื้อนี้เลือกรากผักชีนะคะ บ่มีผิดมีถูกค่ะ การเฮ็ดอาหารของเราใส่ไปโลดค่ะ อันใดมันสิแซ่บใส่ลงไปค่ะ ต่อไปขวัญก็จะมาหั่นผักเตรียมไว้นะคะ เพราะว่าหมูรวนสุกแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นซะก่อนค่ะ หั่นต้นหอมผักชีแล้วก็ใบมะกรูดเด้อค่ะ หั่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีหอมแดงนำ หั่นเสร็จแล้ว แล้วหมูที่เรารวนไว้เย็นเรียบร้อยแล้ว เราก็มาปรุงนะคะเพื่อนๆ ขวัญจะปรุงด้วยข้าวคั่วและพริกป่น แล้วก็ผงชูรสนะคะ แค่นั้นเพราะว่าที่ขวัญใส่รสดีกับเกลือไปก่อนหน้านี้มันนัวพอดีค่ะ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเด้อเพื่อนๆ ถ้าบ่มักก็ใส่สักนิดหนึ่งหรือว่าบ่ใส่เลยก็ได้ค่ะ แซ่บคือกันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ดีงัวขมๆนะคะ ความขมนี่ขึ้นอยู่กับความมักเด้อค่ะ ไผมักขมแรงก็ใส่ไปหลายๆโลดค่ะ ส่วนขวัญนั่นมักขมอีหลีค่ะ ขมคักๆโลดค่ะ เป็นแซ่บโลด จักแม่นแนวใดเพื่อนๆ ใส่รสดี เอ้ย ใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ไปชิมรสชาติมันก่อนเด้อค่ะ ถ้าพอดีแล้วเราก็ใส่ผักลงไปค่ะ ขมถูกใจขวัญอีหลีค่ะเพื่อนๆทุกคน ลาบหมูขมของขวัญมื้อนี้ก็แล้วแล้วเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ขวัญจนจบนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่บ่เคยหนีปาขวัญไปไสมื้อนี้ มื้อนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ
ว้าวอร่อยครับ
มากินข้าวนำกันจ้า